เอาละครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ ARK ไก่พรีมอาร์นะครับ <laughs> ชื่ออุบาทไหมไม่เอาดีกว่าเอาเป็น ARK ไก่พรีมนอนนะครับ <laughs> เออก็ผสมผสานกันแบบสาม mod ไปเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ชื่อคลิปก็คือไก่ อาร์ สอง เหมือนเดิมนะจะได้ไม่งงนะครับอ่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะไปจับชาโดแล้วนะครับเพราะว่าผมเจอมันเดินเล่นอยู่ทางฝั่งนู้นทุกคนทะเลทรายเดี๋ยวเราจะกลับไปด้วยร้าน location เดี๋ยวมาเอาแมงป่องก่อนตอนนี้อาจจะมีปัญหาก็คือเอ้ยเดี๋ยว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 ใครเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมีตัวมาบุกบ้านกู เสียงมันอยู่ในเนี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ยังไงวะ อ๋อนี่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 แม่งเอ้ย มากินไอตัว Demonic Thorny Dragon กูตัวนั้นปกติถ้ามึงไม่กินมันมันก็จะตายเองอยู่แล้ว <laughs> น่าจะปล่อยให้มันตายไปไอ้บ้า โอเค ผมจะกลับไปด้วย last location นะครับผมนะเพราะว่าผมไปหามันจนเจอแล้วนอกรอบ ไปแบบทำการสำรวจตั้งนานกว่าจะเจอได้ตัวชาโดนี้แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะจับแบบตีให้สลบได้หรือเปล่ามันขึ้น passive นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวโอ้โหตัวม่วงๆเพียบเลยวันนี้อันนี้ชาโดด้วยเปล่าวะตัวนี้ตัวนี้เป็น guardian มันน่าจะอยู่ประมาณนี่เหลี่ยมนี้เพราะว่าผมวิ่งหนีมันมาเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนจะมีโดโดจะมาระเบิดใส่กูแม่งยังตามกูอยู่เลยไอ้บ้า ไอ้โดโดพวกนี้มันแค้นฝังหุ่นจริงนี่นี่นี่หมาอยู่นี่หมาอยู่นี่ เดี๋ยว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  ถอยก่อนถอยก่อน ถอยหลบมาก่อนโอ้โหรัศมีสีม่วงนี่ต้องบอกเลยว่าแรงมากขอจับพวกนี้ก่อนโอ้โหกิบเบิลเติมมามาไหวอยู่โดนระเบิดไหวอยู่ เอาละทีนี้เป็นคิวของชาโดหมาป่า มาเลยมาเลยมาเลยเรียบร้อยเปล่าเฮ้ยไม่โดนเหรอเดี๋ยวน่าจะตีไม่ออกอ่ะเอาใหม่ เฮ้ยแม่งกัดติดมากเลยอะเออ skill แม่งโคตรกัดติด ล้านกว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน โอ้แรงแรงแรงมากล้านห้าแล้วอีกทีนึงอีกทีนึง ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะตายว่ะ เดี๋ยวมึงเอาวัคซีนไปแป๊บนึง จะสลบเปล่าหนีแล้วหนีแล้วตอนนี้ วิ่งไวมากเลยนะวิ่งไวมากวิ่งไวมากรอจังหวะเดี๋ยวต้องชัวร์ๆหน่อยเหลือน้อย ตาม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 ยิงไอ้เหี้ยโอ้โหมึงโยกหัวหลบทำไมเนี่ยเสือหันมามองหน้าผมทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันวิ่งกวนส้นตีนมากเลยไอ้โดโดมาอีกแล้ว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บโดโดก่อนโอ้ยโอ้ย นี่แหละตรงนี้มันน่าจะติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่กล้ายิงว่ะ แมงป่องกูก็แบบอือหืออะไรของมัน ดูดิมันโยกซ้ายโยกขวากูเดาไม่ออกเลยว่ามันจะไปทางไหนกันแน่แล้วแมงป่องมันค่อนข้างที่จะเลี้ยวหัวยากด้วยเวลาเรายิงปืนบนมันอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องชัวร์นะ <laughs> ลูกดอกกูเหลือน้อยมากถ้าเหลือเยอะกว่านี้กูยังกล้ายิงโอ้โห อีกสองดอกสุดท้าย ถ้ายิงไม่โดนนี่คือกูจบ มึงหยุดก่อนได้เปล่า เอาอะไรดีวะวางอาหารหมาได้ไหม <laughs> อาหารหมาก็ไม่มีเฮ้ยมีอะไรหยุดมาที ไม่มีอะไรหยุดมาเลยเหรอ โอ้โหมันไม่ติดอะไรเลยเหรอ เดี๋ยวนะ กูลงไปยิงเองดีกว่าป่ะมึงกัดกูก็ได้ถ้าอยู่บนแมงป่องยิงไม่โดนแน่โอ้โห วิ่งไวมากโอ้โห โคตรจรวดอ๋อรู้แล้วกูเอาอันนี้ซ้ำดีกว่าเดี๋ยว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 ไปหนึ่งนะ ไปไหนแล้วอือหือ เหลี่ยมไม่มีจริงๆเว้ย มันหลบไปอยู่พื้นที่ต่ำทุกคน โอ้โหกูว่ากูไล่ทั้งคลิปกูไล่ทั้งคลิปเนี่ยถ้า step เนี้ย เร็วเร็วเร็ว speed กูช้าเหลือเกิน มีตัวอันตรายบ้างเปล่าไม่รู้เนี่ย โอ้โหไม่ทันว่ะ พอวิ่งมาเองแม่งไม่ทัน แสดงว่าโอ้โหไปดูแล้ว เดี๋ยวผมต้องกลับไปเอาแมงป่องโอเคมันอยู่ด้านหน้าครับดูเหมือนว่ามันจะเริ่มสงบทุกคน จัดไป อะไรมึงเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้จังหวะนิ่งๆเนี่ยโอ้โหแม่งดอกสุดท้ายโชคดีกูไม่พลาด เกือบไป ตามเลยโอ้โหไวมาก ไวจรวดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มึงมึงโอ้โหนี่แม่งจุกในตำนาน ระดับจุกในตำนานโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว มันหลอกแบบมึงมึงงงอะมึงงงเป็นไตตาแตกอะ เร็ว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  โอ้ speed มึงไม่ไม่ทันนะเนี่ยอือโอ้โหแล้วมันขี้อะไรตอนนี้เนี่ย speed สามร้อยสี่ <laughs> มึงกันไม่ทันเว้ยมาแล้ว มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะตีแล้วมันมันจะมันจะหยุดแป๊บหนึ่งเรียบร้อยโดนอยู่มึงอยู่มึง มามามา โอเค เรียบร้อยครับตอนนี้ให้ใส่ Shadow Orb น่าจะมีลูกหนึ่งโอ้ยไอ้เหี้ย มาตอนไหนวะเนี่ย โอ้โหเวรกรรม Shadow Orb อยู่นี่อ่ะจัดไป ขึ้น tame แล้วนะครับ taming เหลือเก้าสิบสี่เลยเวนเอ้ยเจอโดโด้นะครับไม่ทันระวัง อ่าแล้วก็ตอนนี้ผมก็ค่อนข้างที่ จะหิวน้ำด้วยแต่ในที่สุดเราก็น่าจะได้หมานะครับในวันนี้ หรือว่า ค่าหิวมันจะไม่ลดวะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าค่าหิวมันจะลดหรือเปล่าวะ ลดได้ไหมลดได้อยู่นะ Taming Food มีเปล่าวันก่อนเหมือนจะมี drop Taming Food นี่แหละตัวนี้จะลดค่าหิวอ่ะจัดไปไม่ต้องเสียเวลาเรียบร้อยครับ Shadow Wolf อ่า ชื่อเต็มคือ Shadow Dire Wolf นะครับเป็น หมาแห่งความมืดนั่นเองอ่าเดี๋ยวเราส่งไอ้นี่ไปก่อนแมงป่องเพราะเราขี่ได้เลยนะครับตอนนี้ ไปกลับไปบ้านก่อนเดี๋ยวต้องไปลองท่าลองอะไรก่อนนะ กด C มีอะไรบ้าง กด C เป็นการนั่งเล่นนะครับ คลิกขวาไม่มี คลิกขวาเนี่ยถ้ามีหลายตัวน่าจะเป็นท่าที่จะ buff เพื่อนได้โดยการหอนนะครับ อ่าการคลิกซ้ายนี่จะเป็นการกัดแบบมีไอ shadow มากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่ค่อยโดนนะ อ๋อมันอ๋อท่านี้รู้สึกว่ามันจะจัดการด้วย เงามืดทุกคน คือถ้าเกิดว่าเงาไม่โดน damage มันก็จะไม่ค่อยโดนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเช็คค่าพลังก่อนเลือด หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสี่ damage พันกว่าๆนะครับตัวนี้อ่ะ เติม damage กันไปให้สุด ใครมาอีกเนี่ยเอา ตะขาบทำเป็นเก๋าเหรอ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอ่าจัดไปโดนอยู่ วีเลเวลต้องหกร้อยว่ะ ทีนี้ลองพลังเงา พลังเงาโอ้โหพลังเงาเก็บซากไปด้วยเลยนะกดกัดที่โอ้โหนี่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  เงาปลิวตามลมตัวที่โดนพลังเงานี่คือตายหมด นะครับไม่มีใครเหลือรอดตรงนี้ได้ไหม เงานี่รู้สึกจะต้อง cooldown ด้วยนะ ประมาณห้าวิถึงเงาจะออกมาอีกรอบนึงอ๋อทำ damage รัวๆเลยนี่หว่าเฮ้ยนั่นอะไรเนี่ย Eternal Indominus Gorilla มาไงวะเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจว่ะ ตัวนี้จับด้วย Eternal Prime Meat ทำไงแล้ววะ Eternal Prime Meat ลืมลืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง Prime Meat อยู่ไหนเอ่ยมี Prime Rare Flower คืออันนี้เหรอ อ๋อต้องไปเปลี่ยน Alpha Meat มาเป็น Prime Meat ตัวนี้ ส่วนผสมหลักๆเลยคือน่าจะใช้ Dino ดี เอ็น เอ กับ Dino Heart ไม่น่ามีอะไรยากมาก เอาละไว้ก่อนแล้วกันโหมันเท่มากนะตัวเท่มาก เมื่อกี้มันน่าจะออกมาจากการแทะซากตัวทั่วไปหรือเปล่าไม่รู้นะผมไม่ทันมองจริงตอนนี้ผมขอเวลตัวนี้ก่อน ทีนี้เอาเลือดให้กระฉูดอ่าเน้นเลือดไปเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอีแรงอย่าเพิ่งแป๊บหนึ่ง มึงตีกูโดนปะล่ะไม่โดนสบายอ่าเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหต้องฆ่ามันก่อนแม่งมันเสือกมาฆ่ากู ยากูหมดพอดีเลยโชคดีมันตีผมไม่ตายเลือดผมตอนนี้ไปสามร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านสี่แสนแปดหมื่นโคตรเยอะ น่าจะเยอะสุดแล้วบ้างในบ้านเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน ค่อยว่ากันเพราะว่าหิวน้ำมากเอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมยานะครับยาเราหมด คราฟมาได้แค่สามโอ้โหของขาดไม่เป็นไร เอาสามก็พอจัดไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นลูกดอกได้หนึ่งเองเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่งอย่างนี้ไม่พอดิขาด Mejoberry ว่ะ Mejoberry รู้สึกว่าวันก่อนเนี่ยผมจะเอาไปใส่ผลิต Tame Potion หมดแล้ว มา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  เดินมาเดินมาอ่ะรออยู่นี่ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอดู Mejoberry ก่อนนะครับว่าเหลือเท่าไหร่เหลือยี่สิบสามโอ้โห ไม่พอว่ะฟาร์มใหม่เลยก็ได้นะโอเคขอฟาร์มแป๊บ จริงๆน่าจะมีด้วงให้ครบเพราะว่าด้วงนี่น่าจะเผลอๆฟาร์มผลไม้ได้ผมว่าตอนนี้เก็บเบอร์รี่แป๊บหนึ่ง ไม่ยากไม่ยาก เราต้องเล่นจับสัตว์ด้วยฟาร์มด้วยนะครับ ถึงจะมันแล้วก็เดี๋ยวผมจะจับตัวนั้นด้วยว่ะ ยีราฟน้ำแข็งนะครับขอเคลียร์นี้ก่อน เคลียร์โล่งๆเคลียร์โล่งๆเอาให้เตียนเลยตรงนี้ เออนี่แหละเก็บให้หมด มาหย่อมด้านนู้นด้วยไม่ตีไปทางนู้นวะอุตส่าห์หันไปทางนู้นแล้ว <laughs> หันไปทางนู้นแม่งเสียงตีด้านนี้ ถ้าผมเป็นคนสร้างนะผมจะคลิกซ้ายตีซ้ายคลิกขวาตีฝาเออปุ่มแม่งเหลือเสือกเป็นท่าเดียวกันโคตรบื้อเลยคนสร้างอ่ะเรียบร้อย พอเท่านี้ก่อนโอ้โหเบอร์รี่ได้มา สี่พันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด โคตรเยอะ เดี๋ยวเอาไปใส่โต๊ะอาร์เทมิสก่อนไว้เป็น taming potion ด้วยนะครับ แบ่งกันคนละครึ่งแล้วกันนะเพราะว่าใช้เยอะทั้งคู่ เอาละจัดใส่ ทีนี้ tame potion ขาดอะไร อ๋อขาดเบอร์รี่ดำอีกอย่างหนึ่งอ๋ออ่ะค่อยว่ากัน เบอร์รี่ดำเนี่ยส่วนใหญ่จะฟาร์มได้น้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นของค่อนข้าง rare ต้องปลูกเอาเอง ทีนี้เตรียมยาสีชมพู ได้ร้อยกว่าผมว่าผมปลูกไอ้นี่ดีกว่าเบอร์รี่ดำเฮ้ยผมไปเอาแปลงปลูกไว้ไหนวะเนี่ย <laughs> ลืมหาตามตู้แป๊บ แปลงปลูกกูอยู่ที่ใครวะ เดี๋ยวนะ เหลือแต่แปลงธรรมดาจำได้ว่าไปใส่ตัวอะไรไม่ตั้งตัวหนึ่งเนี่ยแต่ลืมเอาเนื้อเจอกี้มากินด้วย ช่างมันแล้วกันค่อยว่ากันเดี๋ยวไปหานอกรอบวันนี้คงไม่ไหวแล้ว นี่ยาได้เท่าไหร่ดูก่อน น่าจะคราฟไวอ่ะครบหมดแล้วโอเค มาใส่โต๊ะ smithy เปลี่ยนเป็นลูกดอก heal ได้มาอีกสี่นะครับ ขาดกระสุนโอเคไม่เป็นไร แค่นี้ก็เพียงพอแล้วอ่ามีค้างอยู่ในนั้นอีกนิดนึง มาเลย reload เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเมื่อกี้ดูผิดตอนแรกนึกว่าเลือดมันรีเต็มอ่ะเจอยาไปสะดุ้งนะครับ <laughs> นี่ควันออกเลยเห็นป่ะ เป็นไงรีเลือดเต็มไหมรีเลือดเต็มแล้วเดี๋ยวที่เหลือ damage ไปลอง damage กันก่อนว่าตัว Shadow ตัวนี้ damage เท่าไหร่นะ Shadow หมา แต่ผมคาดว่ายังไงก็ไม่น่าโหดเท่ากับ golem damage อยู่ที่ยี่สิบล้านโอ้ยใช้ได้ว่ะเพราะเราเติมเลือดมันไปค่อนข้างเยอะไง อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะจับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือยีราฟน้ำแข็ง ค่าถลบเท่าไหร่ตัวนี้น่าจะง่ายๆไม่ยาก ค่าถลบห้าแสนกว่า ไม่ขึ้นแบบอุปกรณ์ที่มันกินเลยว่าอ๋อเดี๋ยวน่ารู้สึกว่าตัวน้ำแข็งจะจับไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จับได้ไหมมันขึ้นให้ใส่อาหารนะครับ อ๋อแต่ว่ามันคงจะไม่กินอะไรแน่นอน เดี๋ยวลองเบอร์รี่ก่อน Eternal Berry อ่า แล้วก็เนื้อเนื้อคงไม่ได้กินแน่แต่ว่าใส่ไปด้วยอ่ะลองดู นี่ไงไม่ขึ้น tame เลย คือปกติแล้วตัวน้ำแข็งนี่มันจะต้องวิวัฒนาการไปถ้าจำไม่ผิดอ่ะ งั้นไม่ได้ทุกคน งั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะขี่หมาตัวนี้ไปหาจับ สายพันธุ์ Eternal แล้วกันแล้วก็เตรียมตัวที่จะวิวัฒนาการนะครับข้ามขั้นไปเรื่อยๆเดินทางเดินทางเดินทาง ส่วนใหญ่แล้วตัวดีก็จะอยู่บนเขานะครับ ตรงนี้ปีนปีนไหวเปล่าลองโดดดูลองโดดดูโอ้โหโดดได้เตี้ยมากแต่ว่าโดดไกลนะแต่เตี้ยทุกคน ไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยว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  อ๋อโดนตีแมงกะพรุน ตกกระจายหมดอ้าวมา เจอควันไหวเปล่าเฮ้ยมันทนควันกูอยู่ ทำไมมันทนควันกูได้เออ โอ้โหไม่ธรรมดาเว้ยตัวนี้ทนควันผมได้ รู้สึกว่าไอตัวอามากาซอรัสนี่จะแบบอาละวาดไปทุกพื้นที่แม่งเกิดได้หมดชาโดเมนอยู่ด้านหน้าเดี๋ยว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 ถอยก่อน มีคนบอกว่าต้องใช้โคโนหยุด ขอดูอาหารมันก่อน อ๋อเนื้อธรรมดาได้อยู่นี่ งั้นเดี๋ยวเราไปเอาโคโนมาลองดีกว่า จำได้ว่าเรามีทีเล็กโคโนอยู่อุ้ยอุ้ยใครมาตุยด้านหลังเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไดโนนิคัส เรียบร้อย เอาละครับตอนนี้ผมเอาทีเล็กโคโนกลับมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะแช่มันครับโดยการกด C ลองดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือคลิกขวาอ่ะคลิกขวาแล้วโอเคเรียบร้อย แช่แล้วครับตอนนี้ใส่อาหารได้เปล่า cannot feed it's not sleep ไอ้บ้ามันไม่ได้ทุกคน มันต้องแช่ตอนหลับเหรอหรือไง อาจจะต้องรอให้มันหลับเดี๋ยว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  เดี๋ยวรอมันหลับแล้วกดแช่เอ้ยแต่ถ้าเรากดแช่ตอนมันหลับมันก็จะยืนอยู่ดีไม่ใช่เหรอวะ ไม่แน่ใจว่ะกูโดนแกงกูโดนหลอกอีกแล้ว <laughs> เอฟ ซี ชอบหลอกพี่ๆอยู่เรื่อย แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้มันสงบนิดนึง โอ้โหโอ้โห โคตรโหดเลยว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยแมงปอดูนี่ไม่ธรรมดาแล้วทีเล็กยังต้องหนี กูกัดมันไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิวๆมากเติม damage ก่อนแม่งยังตามมาอีกมึงต้องเจอแช่มึงเจอแช่หน่อยแช่มันแช่ไม่ได้ด้วย พลังแช่หมดโอ้โห โอ้โห โหดจัดเลยเมื่อไหร่จะแช่ได้วันนี้ กูดาวนานมากแล้วนะถ้าแช่โอ้โหโอ้โห เกือบเดี้ยง ตีแรงเกินไป เอาล่ะทีนี้ดู Shadow Man ใหม่ Shadow Man เมื่อกี้อยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเดี๋ยวรอมันหลับแล้วก็เราค่อยแช่ตามติดรอยมันไปก่อนโอเคมันลงนอนแล้วครับตอนนี้ ระยะไหนได้ระยะนี้ได้เปล่าอ่ะลองอ่าเรียบร้อยครับ แช่มาแล้ว เป็นไงบ้างเดี๋ยวดู ได้ไหม เฮ้ยเอ้ยไม่ได้อยู่ดีว่ะ คือพอจะเข้าไปใส่อาหารมันก็ลุกอยู่ดีแล้วก็ไม่ขึ้นได้ใส่ด้วย น่าจะไม่ใช่ของที่มันกินเออ ผมว่าของน่าจะผิดมากกว่าวิธีนี้อาจจะได้แต่ของผิดเราต้องได้ instant meat มา ตอนนี้หลังๆมันก็ไม่ค่อย drop มาด้วยทางที่ดีคือต้องไปทำเอง งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไล่เก็บพวก ดี เอ็น เอ ไปก่อนแล้วกัน ดี เอ็น เอ จะได้จากตัว Eternal ต้องรอมันสุ่ม drop เรื่อยๆ drop แม่ drop แม่ ไม่ได้เลย ต้องเปิดซ่าก่อนวะ อ่ะลองดูตัวนี้ลองดูตัวนี้มีไหม ดี เอ็น เอ มึงมีไหมมึงมีไหมมึงมีไหมโอ้โหตายยาก นี่ไง drop อะไรมา Dino Heart เฮ้ยใครแช่กู โอ้โหเดี๋ยวนะเป็นระดับพรม เลือดสามแสนกว่าน่าจะพอไหวออกมาสองเลยเหรอเลเวลแปดร้อยเหรอมาไม่งั้นกูไปต่อยากอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันมันมัน โอ้โห ว้าเรียบร้อยไอ้เหี้ยโหดเกิน ตายสนิทโอ้โห เห็นเลือดมันน้อยอย่างนี้นี่พลังมันโหดว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่รู้มันเป็นบอทอะไร กลับไปเอาตัวโหดแป๊บเจอชาโดหมากูหน่อยเดี๋ยวมึงเจอของจริงรอกูแป๊บหนึ่ง มาไปด้วยร้าน location ว่าตัวนี้ไหวอยู่แล้วทุกคนสบาย มาแล้วอย่าหายนะมึง เดี๋ยวก่อนอยู่ไหน เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้า เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมันจะหายเลยว่ะทุกคน โอ้อะไรวะโอ้ยเซ็งเป็ดเลยคือไม่ได้ล้างแค้นว่ะทุกคนโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว งั้นเดี๋ยวเราต้องทำยังไงก็ได้มันออกมาอีก ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่ามันเป็นของ Eternal แล้วแหละถ้ามันหายอย่างนี้เอามามาเอาละทีนี้ได้เวลาลองพลังแล้วนะครับผม เดี๋ยวเอากับระดับโครงกระดูกเลยโครงกระดูกไปเลยทีเดียวตาย สบายมากชิวๆ อันนี้นกโครงกระดูกชิวๆ เฮ้ยลนลนอุ้ย มันโดนเวโรซีแรปเตอร์ตะปบล่วงเลยว่ะ คือมันไม่มีการการคนขี่ได้สำหรับตัวนี้ว่ะทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวเราต้องระวังหน่อยแล้วครับถ้าเกิดว่าแรปเตอร์มานี่เราแย่ครับ มามามาถ้าเป็นพวกนี้น่าจะพอได้อยู่ รอให้บอสมาอย่างเดียวครับมาเลยมาเลย สบายสบายสบาย บอสมาแล้วครับเป็น Mythical Armor ครับกิก้า เลเวลเราตันแล้วไม่รู้เราสู้ไหวเปล่าหุยหุยเฮ้ยได้อยู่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  บอทชาโดนะครับสามารถที่จะไม่ใช่บอทชาโดบอทซูพรีมตัวชาโดตีกับอีเทอร์นอลได้สบายเลยโอ้โห ตายแบบง่ายดายมาเด้ อุ้ยนี่ระดับ hard ปะเนี่ย มีแววว่าอาจจะเป็นระดับ hard ยังไหวอยู่เลือดร้อยห้าสิบสี่ล้าน สบายครับสบายอุ้ยโหดกว่าโกเลมปะเนี่ยไม่แน่ใจว่ะ ลวงมาอีกหนึ่งครับ มาข้างหน้านี้แหละ ตัวที่สองนี่ส่วนใหญ่จะเป็น hard mode นี่นี่เนี่ยถ้าเป็น hard mode มันจะขึ้นมา hard mode มาเด้เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้าเปล่า เดี๋ยวลองดูเฮ้ยเหมือนไหวเหมือนไหวเฮ้ยชาโดมาด้านหลัง ชาโดมาไงเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้ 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 โอ้โหมันมี anti Shadow โอ้ย คือมันน่าจะเป็น Shadow ที่เก่งกว่าเราไปอีกระดับหนึ่งอะทุกคนโอ้โหกูเซ็งมากเลย พอแล้ววันนี้เอาเป็นว่า part นี้เนี่ยจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจะเคลียร์นะครับยังไงก็เดี๋ยวค่อยตั้งสติตั้งหลักกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันสำหรับ part นี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ